คนดีของชุมชนค่ะ น้ำใจของคนที่อยู่ที่นี่ หลุมมันเยอะค่ะ ทอดผ่านแล้วรถเราก็มีสีสเปรย์ แกก็เลยลงมาพ่นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้คนที่ขับมาไม่เกิดอันตราย คนดีมากๆเลยนะอยู่เนี่ย ทอดบอกว่าฉันเหนื่อยกับการที่จะต้องมาบอกกับทางชุมชนหรือทางเคาน์ตี้ว่าให้มาซ่อมถนน แกก็บอกว่าอะไรที่ทำได้ก็ทำอะค่ะ Finish. You have another one?
No.
We have to buy the new one. สีหมดแล้ว
Thinking these are enough, don't you? It's twelve.
How many?
Twelve.
Yep. You not share one is a pink ah.
He said He said Gary's here.
Yeah, I heard.
In the building.
เห็นบรรยากาศถนนไหมคะ บรรยากาศต้นไม้ ถนนเส้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าถนนสาย สี่สิบห้า ค่ะ ส่วนใหญ่ถนนที่ America เขาจะเรียกเป็นตัวเลขนะคะ ถนนสายนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับถนนลานาลิชค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าบ้านอ้อยนะคะ ถนนสาย สี่สิบห้า นี้ถ้าเปรียบถนนที่เมืองไทยก็จะเป็นลักษณะเหมือนถนนของทางหลวงอะค่ะ ทางหลวงเป็นผู้ดูแล ดูจากพื้นสภาพถนนนะคะ จะดูดีกว่าตรงเส้นลานาลิชค่ะ ตรงส่วนของลานาลิชนั่นจะเป็นเงินที่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมมาจากส่วนของเขตค่ะ หรือคนอเมริกันเรียกว่าเคาน์ตี้อะค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นทางแยก ซ้ายมือเส้น สี่สิบห้า ค่ะ ชื่อถนน ตรงตอนนี้เราเข้ามาที่ลานาลิชแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นสภาพถนนที่ว่ามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อมากๆเลย ถ้าใครติดตามเฟซบุ๊กของอ้อยนะคะ อ้อยเคยลงแล้วครั้งหนึ่ง ตอนที่จู่ๆทอดก็เปิดประตู แล้วก็หยิบกระป๋องสเปรย์อะค่ะ ลงไปพ่นที่พื้นถนน เพราะว่าถนนเส้นนี้ขาดงบประมาณในการซ่อมบำ In the plastic bag. เราเจอแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ยังเป็นหลุมเล็กๆ แต่เวลาที่เราขับมันก็สะเทือนน่าดูเลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือ Nashville ที่อ้อยอาศัยเนี่ยค่ะ จะเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมามากค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชำนาญทางใช่ไหมคะ ก็ค่อนข้างจะเกิดอันตรายได้ง่ายค่ะ อุ้ย โอ้โหยหมาเห่าอีก คนจะทำความดีซะหน่อย อย่าเห่าลูก อย่าเห่าที่ America นะคะ การบริหารจัดการเขาจะแบ่งกันอย่างชัดเจนนะคะ ก็จะมีงบประมาณที่บริหารแต่ละรัฐ แล้วก็งบประมาณที่บริหารแต่ละ town นะคะ แล้วก็แต่ละ county ค่ะ ตรงถนนสายนี้นะคะ ขึ้นตรงกับ Nashville ที่จะต้องเป็นคนดูแลจัดการ เงินที่ได้มาก็คือได้จากค่าภาษีนะคะ ของผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนตรงนี้ค่ะ ยิ่งชุมชนเล็ก ภาษีที่เก็บได้ก็จะน้อย ฉะนั้นเงินที่จะมาบำรุง ทนุบำรุง อ่า ต้องพูดอย่างนี้ ทนุบำรุงเกี่ยวกับพวกสาธารณะก็จะค่อนข้างมีน้อยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ทอได้บอกกับอ้อยว่า ฉันน่ะไม่สามารถทำวันเดียว อ้อยหมายถึงว่าพ่นสีอะค่ะ วันเดียวเสร็จสิ้นได้ แต่เขาก็บอกว่าเขาก็จะพยายามที่จะพ่นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้คนที่อาศัยอยู่แถวนี้ ได้รับความสะดวกสบาย แล้วเวลาที่ขับขี่ก็คือจะไม่ประสบกับอุบัติเหตุค่ะ เขาจะสอนอ้อยเสมอนะคะว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ทางชุมชนหรือทางเขตอะค่ะมาดูแลในเมื่อเราอาศัยอยู่ที่ชุมชนนี้ อะไรที่เราทำได้เราก็ควรที่จะทำ และที่สำคัญนะคะ ท้อจะสอนอ้อยให้รู้จักช่วยเหลือ แล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นค่ะสำหรับการพ่นสเปรย์บนพื้นถนนนะคะ พอแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคอยสังเกตอีกครั้งนะคะ ว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือว่าตรงไหนที่สีมันจางไปนะคะ เราก็จะพ่นทับอีกครั้งค่ะ เวลาที่เราอาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะ แบบนี้เราจะต้องดูแลค่ะ ช่วยกันดูแล อย่าคิดว่ามันไม่ใช่ธุระของเรานะคะถ้าเราคิดแบบนั้นชุมชนที่เราอาศัยก็จะไม่น่าอยู่ค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้ว บ๊ายบาย